เมื่อ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุขัดข้องครั้งใหญ่กับระบบของ Cloudflare บริษัทโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตและระบบป้องกันไซเบอร์จากสหรัฐ ที่รับหน้าที่ดูแลทราฟฟิกเว็บทั่วโลกราวหนึ่งในห้า ส่งผลให้ website และแพลตฟอร์มออนไลน์จำนวนมากไม่สามารถให้บริการได้ตามปกติ หลัง Cloudflare ตรวจพบการเสื่อมถอยของการให้บริการภายในระบบ ส่งผลให้บางส่วนของทราฟฟิกที่วิ่งผ่านเครือข่าย เกิดข้อผิดพลาดอย่างมีนัยสำคัญ บริษัทระบุว่ามีปริมาณทราฟฟิกผิดปกติพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ระบบรับภาระไม่ไหว และเริ่มตีกลับคำขอเชื่อมต่อของผู้ใช้งานจำนวนมาก ก่อนจะทยอยแก้ไขให้บริการกลับมาใกล้ปกติในช่วงสายของวันเดียวกัน ผลกระทบของการล่มครั้งนี้ขยายวงกว้างอย่างฉับพลัน เพราะ Cloudflare เป็นชั้นกลางที่หลายบริการใหญ่พึ่งพา ทั้งด้านความปลอดภัย การกรองทราฟฟิกโจมตี และการเร่งความเร็ว website บริการยอดนิยมที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึง X chatgpt ของ OpenAI แพลตฟอร์มค้นหา เอ ไอ รายอื่นอย่าง Perplexity บริการสตรีมมิ่งอย่าง Spotify website อีคอมเมิร์ซและแบรนด์ค้าปลีกเช่น IKEA ตลอดจน website สื่อและหน่วยงานทางการเงินของทางการในบางประเทศ รายงานจากหลายประเทศระบุว่านอกจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและ เอ ไอ แล้ว ระบบของหน่วยงานบริการสาธารณะก็ได้รับผลกระทบเช่น website และแอปของระบบขนส่งมวลชนในสหรัฐบางรัฐ ไม่สามารถให้ข้อมูลตารางเดินรถได้ตามปกติ ขณะที่ website ข่าวจำนวนมากรวมไปถึงบางสำนักข่าวใน europe และ asia ก็ประสบปัญหาเข้าใช้งานไม่ได้ชั่วคราว ทำให้การรายงานข่าวผ่านช่องทางดิจิทัลสะดุดพร้อมกันในหลายประเทศ สำหรับฝั่ง asia และไทย website จำนวนหนึ่งที่ใช้บริการของ Cloudflare โดยเฉพาะด้าน ดี เอ็น เอส และระบบป้องกันการโจมตีแบบ ดี ดี โอ เอส รายงานปัญหาการเข้าถึง website และบริการออนไลน์ของผู้ใช้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน สะท้อนเห็นถึงระบบการพึ่งพาโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกของธุรกิจดิจิทัลไทยเช่นกัน เบื้องต้น Cloudflare ยืนยันว่าจากการตรวจสอบยังไม่ได้พบหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นการโจมตีไซเบอร์ที่ทำให้ข้อมูลลูกค้ารั่วไหล หรือเป็นการบุกรุกระบบ แต่ระบุชัดว่าระบบภายในประสบปัญหาจากทราฟฟิกจำนวนมากผิดปกติ ที่ทำให้กลไกการจัดเส้นทางและให้บริการทราฟฟิกบางส่วนล้มเหลว ส่งผลให้ผู้ใช้จำนวนมากทั่วโลกเผชิญหน้าจอ Error และบริการหยุดชะงักไป